ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ภาพบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยเทศบาลเมือง Buengyitho เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนายประนอม แก้วหนองเสม็ด รองนายกเทศมนตรีเมือง Buengyitho เป็นประธานเปิดงาน งานนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข ฟินกับหิมะตกสุดมหัศจรรย์ และปาร์ตี้โฟม ทั้งการประกวดร้องเพลงสุดประทับใจ กิจกรรมทำเสื้อมัดย้อม ระบายสีตุ๊กตาปูน บ้านลมยักษ์ที่ทุกคนหลงรัก และกิจกรรมสร้างสรรค์อีกมากมาย ที่เติมเต็มวันแห่งความสนุก ขอบคุณน้องๆ หนูๆ และผู้ปกครองที่มาร่วมสนุกในครั้งนี้อย่างอบอุ่น แล้วพบกันใหม่ในงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รับรองว่ามีความสนุกอีกเพียบรออยู่